แม่เรียนจบแล้วจะไปทำอะไรดีก็เรียนสูงๆไงจบมาจะได้เป็นเจ้าคนในคนเขาหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ก็ดีนะ <I> 来，来，来、e！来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 ！ ฉันนัเจ๊กขนมดีกับคนดีซื้อได้เลยที่ร้านสะดวกซื้อทุกสาขาทุกประเทศ